เอาทีนี้มาดูโควิดวันนี้ตัวเลขน้องเอ๊ครับ
อ่า
วันนี้ตัวเลขวันนี้เนี่ยก็บวกเพิ่มจากเมื่อวานเนี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเมื่อวานนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 7,234 รายนะคะวันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นไปค่ะอยู่ที่
ครับ
8,452 รายด้วยกันนะคะผู้เสียชีวิตค่ะปรับลดลงนะคะเหลือ 57 รายแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่อยากให้มีการเกิดขึ้นนะการเสียชีวิตนะคะหายป่วยกลับบ้านได้ 8,449 รายค่ะและกำลังรักษาตัวอยู่อีก 98,096 รายนะคะ10 จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดยังคงเป็นกรุงเทพมหานคร
อืม
901 รายค่ะเกือบที่จะต่ำกว่า 900 แล้วนะคะมีตึงมา 1 คนนะคะปัตตานีมาที่ 2 621 คนนะคะสงขลาอยู่ที่ 620 นครศรีธรรมราช 533 เชียงใหม่ 355 นราธิวาส 322 ยะลา 247 ชลบุรี 245 ระยอง 229 แล้วก็ตรังค่ะ 227 คนนะคะ
ทางใต้ยังสูงอยู่นะ
ใช่
ปัตตานี621นะสงขลา
เป็นที่ 2
นะ
สงขลาก็ 620
อันดับ 3วันนี้600กว่าอีกนครนะ
นคร 533 ปรับขึ้นมาอีกแล้วนะคะ
เชียงใหม่ก็เยอะนะ
ใช่ค่ะเชียงใหม่ก็ยังจัดที่ตลาดกัน
นราธิวาสยะลาชลบุรีระยองตรัง นะครับวันนี้เชียงใหม่หลุด1 ใน 10ไปนะเชียงใหม่ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ